ไปที่จังหวัดปัตตานีกันบ้างค่ะ เขาก็ได้มีการออกตรวจร้านค้าค่ะ เพื่อเฝ้าระวังแล้วก็บังคับใช้กฎหมาย ควบคุมยาสูบและก็เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในช่วงเทศกาลสงกรานต์ค่ะ คณะทำงานเฝ้าระวังและบังคับใช้กฎหมายในการควบคุมยาสูบและเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในช่วงเทศกาลสงกรานต์ค่ะ ก็ได้ออกปฏิบัติการเฝ้าระวังและบังคับใช้กฎหมายกับสถานประกอบการที่จำหน่ายยาสูบและก็เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ไม่ว่าจะเป็นร้านค้าปลีกร้านอาหาร สถานบันเทิงปั๊มน้ำมันสถานีขนส่งในเขตอำเภอเมืองปัตตานีค่ะ
โดยได้ลงพื้นที่ซุ่มตรวจแล้วก็แนะนำข้อปฏิบัติให้กับผู้ประกอบการร้านค้ารวมแปดแห่งซึ่งผลการตรวจสอบพบว่ามีบางร้านค่ะฝ่าฝืนกฎหมายจำหน่ายยาสูบอย่างเปิดเผยหรือไม่มีคำเตือนที่หีบห่อบรรจุขณะที่บางร้านเคยถูกตักเตือนไปแล้วหลายครั้งนะคะแต่ก็ยังฝ่าฝืนเจ้าหน้าที่จึงบันทึกการจับกุมแล้วก็นำผู้กระทำผิดเนี่ยส่งสภ.เมืองปัตตานีเพื่อจะเปรียบเทียบปรับเนี่ยได้จำนวนสี่รายนั่นเองค่ะนี่ก็เป็นการออกตรวจร้านค้าเฝ้าระวังแล้วก็บังคับใช้กฎหมายโดยเฉพาะการควบคุมยาสูบแล้วก็เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในช่วงของเทศกาลสงกรานต์นะคะ
ค่ะ